You can understand when I'm speaking Thai. นิกกี้ไทยเล่นเหรอหลายๆวันที่แล้วกงโมนาพับผงโมนาเคยเจอคุณหนึ่งครั้ง ใช่ใช่ไหมไม่ได้จะไงเราอาจจะยังไม่เคยคุยกันแต่โมนาจำได้นิดเดียวค่ะ บางทีจำไม่ได้อะแล้วแต่นะคะ Thank you มามีสามสามหน่อยอีกแล้วยิงทิวยิงมามีทิวเบบี้เอ๊ะโดโยกะเดน่าลงสาแก หัวเอาปัสปีเอาเอ ที่ไหนฮะหนึ่งแกงสามหนวดสบายสบายมามิ ใช้หนึ่งน้ำสู้ค่ะ Thank you, thank you. Triple คุณห้ากับคุณสาม มิมี มิมีอยู่เหรอมาใครกัน Thank you แค่สู้เขาค่ะ12ชั้น16,000ไม่เหมือนกัน สู้หน่อยได้ไหมจ๊ะคะแนนยังไม่ทำไมคะแนนไม่เยอะขึ้นอ่ะ ทำไมสีมึง ทำไมเมื่อกี้ FC ส่งของของโมนารู้สึกคะแนนไม่เยอะขึ้นอ่ะ Thank you มาพังโอ้12ชั้นน้ำหมดแล้วก็ ฉันก็เอาไอ้นี่มาด้วย ไปเที่ยวฟรีทำไมมาใส่อะ Rabbit FC จริงๆมาจริงๆทำไมตัวนี้ให้ของขวัญมาพัง Rabbit มาใส่แล้วอินเทอร์เน็ตไม่ดีหรือ TikTok เสียแล้ว จริงๆค่ะ FC คนเยอะขึ้นนะสู้ได้นะคะ ไม่ขึ้นใช่ไหม เมื่อกี้ FC ส่งของขวัญคะแนนไม่ขึ้นใช่ไหม ใช่ไหมอ๋อเมื่อกี้ไม่เหรอทำไมเมื่อกี้โมนาไม่ติดนอกอ๋อไม่ติดนอกก็เลยรู้คะแนนไม่มีอ๋อโอเคโอเคโอเค Thank you Sarina.
มีคนมาโมนากลัวมากเลยโมนา FC สู้ให้โมนาสู้ไม่ได้ช่วยหน่อยขอโทษนะเอ็นี่มาโอ้ยโอ้
โอ้ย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  Animal You are legend. เราสวย FC แทบจะให้โมนาเลย ถ้าตรงนี้อะไรก็ไม่มีโมนาจริงจะออกหักค่ะคนถ้าในห้องนี้มีผู้หญิงสวยๆ อยากให้กำลังใจโมนาจะจูฉันได้นะคะเพราะฉะนั้นทุกๆครั้งเวลาเขาไม่เล็งก็ทำหมดเงียบมากเลยตรงนี้ขอให้โมนาเข้าใจคุณอย่างอยู่ไหมจูช้างหนึ่งครั้งก็โอเคนะคะโอ้ยโอ้ย Where is my animal? Thank you all pass. นี่โอ้ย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 โอ้เราดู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 ให้เขาชนะเลย วันนี้เพิ่งมีแอนิมาให้เพิ่งมั่งชนะชนะให้สนุกเลยโอเค เพราะฉะนะเขาก็ไม่เลงบางทีตัวนี้เลงแล้วโมนาก็คิดเหมือนกันถ้าโมนาเลงมากพึ่งพังก็ไม่เน่งแล้วอันนี้เพื่อนใจร้ายโมนาก็อยากให้เพื่อนมีของขวัญเยอะๆมีเยอะๆกินเยอะๆกินเยอะๆโมนาไม่เป็นไรค่ะ FC เทมๆขอเจอขอใจให้โมนานะคะมีน้ำใจมามีน้ำใจมีน้ำใจคืออะไรฮัลโหลป้าจงโมนาก็อยากชนะนะคะแต่บางทีชนะไม่ได้ก็ช่วยเพื่อนชนะได้นะอ๋อ Yeah
Mona
Yeah
is a legend to our life. He's a God sent to this platform.
Let's go
He's a God sent to this
Let's go Let's go Let's go
He's a God sent to this platform.
Fight me
Enigma! Oh my God!
ชินเล็กคุณสามนะ FC ว้าว
Say thank you so much.
过去了，谢谢你出现哦，很开心，不知道为什么，感觉才跟你讲第二次话。
Enigma, you're not a normal
Get too friendly, my motives are treacherous. There's a thin line between pain and what pleasure is. And on that thin line is me leaving them breathless. Make
ไม่นี่ว่าอย่างนี้วะ
That's a record, I'm reckless. I'm the best and I still get the best of them. Hold up.
我要哭了，我跟你说，
Win, still get
刚刚50K 没有赢，我觉得这局应该是我们可以赢了。FC เกมนี้จริงๆเศร้านะเกมนี้จริงๆเศร้าครับมาเล่นแล้วอกหักแล้วค่ะเมื่อกี้ยังรู้สึกโอเคตรงนี้รู้สึกไม่โอเค。